ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ เอาละยังไงงานนี้ลือกันหนักเลยนะเดียวสถานฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรรวบ2แข้งท็อปทีมชาติไทยแลกสุภโชคสารชาติโดยกันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อสายงานข่าวในการรายงานข่าวบอกว่าสุภโชคสารชาติเตรียมที่จะกลับประเทศไทยพร้อมรับค่าเหนื่อยมหาศาลในขณะนี้ โดย BG ปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกได้มีการยื่นข้อเสนอดีลสถานฮอกไกโดด้วยการส่ง2นักเตะตัวท็อปทีมชาติไทยทั้งกฤษดากาแมนและก็เจริญศักดิ์วงกรเป็นข้อเสนอในเงื่อนไขพร้อมบวกเงินจำนวนมหาศาลในการจะคว้าตัวสุภโชคสารชาติในครั้งนี้สำหรับหน้าของสุภโชคสารชาติเนี่ยขึ้นท็อปสถิตินะฮะแข้งจอมแอสซิสต์ของทีมคอนเซซัปโปโรในฤดูกาลนี้แม้จะมีอาการบาดเจ็บและก็ไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ก็ตามทีนะถ้าผมเป็นว่างานนี้จริงหรือเนี่ยที่ BG ปทุมนะฮะจะยอมแลกดีลนี้ในครั้งนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของทางสุภโชคสารชาติกฤษดากาแมนและก็ทางด้านของเจริญศักดิ์วงกรกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะมูฮัมหมัดอุสมานมูซาจารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเองนั้น กองหน้าตัวเก่งทีมชาติไทยเตรียมที่จะลุ้นจารึกหน้าประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกลงสนามในรายการยักษ์ใหญ่ของถ้วยยุโรปนะฮะในการแข่งขันฟุตบอลฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้เวลา 02:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยโดยจิมบีคาเตเกนาต้องสกัดดีกรีแชมป์สเปนประเดิมนัดแรกบุกไปเยือนถิ่นคาเตเกนาเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจทางด้านของเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้ทีมชาติเวียดนามโชว์แกร่งอุ่นเครื่องนัดแรกบุกอัดกับทางด้านของทีมเกาหลีใต้นะโดยทีมชาติเวียดนามหนึ่งในผู้ท้าชิงหลังเบียดแชมป์กับทีมชาติไทยในการแข่งขันอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ2024 ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ลงสนามประเดิมอุ่นเครื่องนัดแรกพบกับทางด้านของอุซานซิติเซนทีมชั้นนำจากเกาหลีใต้จากเคลีก 3 ผลปรากฏว่าทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของคิมซังซิกโชว์ฟอร์มสุดแกร่งบุกอัดเอาชนะทางด้านของอุซานซิติเซนไปถึง 2-0 สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องต่อไปของทีมชาติเวียดนามมีคิวพบกับแดกู FC ทีมระดับเคลีกลีกสุดๆของเกาหลีใต้วันที่ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าเวียดนามนะฮะเอาจริงเอาจังมาแรงขนาดนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรไทยอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแพทริกลั่นขอใส่เต็มร้อยทุกวินาทีเพื่อจะช่วยช้างศึกในครั้งนี้ โดยกันนี้หัวหอกของทัพช้างศึกเปิดเผยว่าขอไม่ตั้งเป้าผลงานส่วนตัวแต่ขอช่วยทีมอย่างเต็มร้อยในทุกวินาทีโดยทางด้านของแพทริกกุนสตาฟสันนะฮะกองหน้าของทางฝั่ง BG ปทุมเปิดใจหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ในครั้งนี้นะ โดยกันนี้เจ้าตัวได้เปิดเผยบอกว่าผมเนี่ยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยครับมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งผมทราบดีนะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราเป็นแชมป์เก่ามา2สมัยติดต่อกันซึ่งผมเองก็พยายามจะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อจะช่วยทีมชาติไทยในการป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ผมกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็ฝึกซ้อมเพื่อจะรักษาสภาพความฟิตกับสโมสร BG ปทุมเพื่อให้ร่างกายพร้อมที่สุดและก็พร้อมที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมแบบเต็มร้อยกับทีมชาติไทยผมได้รับประสบการณ์ที่ดีในการไปเล่นที่กับที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะในเรื่องของวินัยและก็ mindset ที่ได้ทั้งเรียนรู้ได้เห็นและก็ปฏิบัติตามเพราะที่นั่นแม้จะเป็น J3 แต่โค้ชหรือนักเตะทุกคนต่างก็พยายามทำเต็มที่กับการซ้อมและการแข่งขันอยู่เสมอ รวมไปถึงในการใช้ชีวิตนอกสนามที่จะต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลากับโค้ชอิชิอิก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายสักเท่าไหร่นักแต่ก็มีตอนที่ผมติดทีมไปเวียดนามโค้ชบอกผมว่าให้พยายามทำให้เต็มที่เตรียมร่างกายให้พร้อมอยู่เสมอกับต้นสังกัดหรือและก็พร้อมหากได้โอกาสมาติดทีมชาติซึ่งที่ผ่านมาโค้ชก็ติดต่อสโมสรนาราครับตลอดในการขอวิดีโอการฝึกซ้อมของผมก็ดีใจครับที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชอีกครั้งส่วนเป้าหมายในศึกชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบตั้งเป้านะว่าจะยิงกี่ประตูแต่สิ่งที่ผมจะทำแน่นอนโดยที่ไม่ต้องตั้งเป้าเลยก็คือการทำเต็มร้อยไม่ว่าจะเป็นการซ้อมการเก็บตัวหรือการแข่งขันผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมจะยิงได้กี่ประตูนะในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ว่าทุกโอกาสทุกวินาทีผมทำเต็มร้อยอย่างแน่นอนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยในกรุ๊ป A จะบุกไปเยือนติมอร์เลสเต้ที่สนามฮังเดสเตเดียมประเทศเวียดนามในวันที่ 8 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอริกทอเฮียเชื่ออินโดปลอดภัยพร้อมจัดคัดบอลโลกในเกมพบกับทางด้านของบาเรน โดยทางด้านของฝั่งเอริกชอเฮียนะฮะประธานสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียหรือว่า PSSI หวังว่าฟีฟ่าและก็ AFC มองว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีความปลอดภัยที่จะจัดนะฮะคัดบอลโลกรอบ 3 กรุ๊ป 4 ทัพการูด้าที่จะพบกับบาเรนจากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีแฟนบอลอินโดนีเซียที่พยายามข่มขู่ปองทำร้ายอาเมดอัลฟาฟผู้ตัดสินชาวโอมานในจากการทำหน้าที่ในเกมที่บาเรนเปิดบ้านเสมออินโดนีเซียไป 2-2 ซึ่งเกมดังกล่าวนั้นมีการทดเวลาเกินจาก 6 นาทีจนนำมาซึ่งประตูตีเสมอ 2-2 ของบาเรนจนมีการเรียกร้องจากสมาพันธ์ฟุตบอลบาเรนให้ AFC เปลี่ยนไปใช้สนามกลางแทนเพื่อความปลอดภัยของทีมอย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นเอริกชอยเฮียนะฮะประธานสมาคมฟุตบอลของ PSSI ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่าอยากจะให้ทางด้านของ AFC กับทางด้านของ FIFA เห็นว่าทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียปลอดภัยพอสำหรับการจัดการแข่งขันเกมฟุตบอลโลกปี 2026 โซนเอเชียรอบ 3 กรุ๊ป 4 นัดที่ 7 และก็ 8 ที่ทีมชาติอินโดนีเซียจะเจอกับทีมชาติออสเตรเลียและก็บาเรนช่วงเดือนมีนาคม 2568 ตามลำดับนะพร้อมกับย้ำว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นไม่ได้ล้าหลังประเทศของเราปลอดภัยพร้อมกับยกตัวอย่างในเกมที่พบกับซาอุดิอาระเบียหรือว่าญี่ปุ่นที่แฟนบอลต่างก็ให้ความร่วมมือในครั้งนี้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เอริกทอยเฮียยังบอกอีกด้วยว่าการรักษาความปลอดภัยของทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยเป็นระบบที่ซับซ้อนและก็ปลอดภัยมากๆนะทำมาเพื่อจะให้แฟนบอลทุกคนทั้งในทีมเยือนและก็เหย้าเนี่ยได้รับความปลอดภัยและก็สะดวกที่สุดในขณะนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะฮะถ้าเกิดว่าเปิดสนามใหญ่อินโดเนี่ยผมว่าอินโดกับบาเรนนั้นก็มีข้อระหองแหงกันอยู่แล้วถ้าได้ซัดกันที่สนามอินโดงานนี้บาเรนเนี่ยถ้าเกิดชนะมาอาจจะกลับไม่ถูกทางก็เป็นได้ก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าความปลอดภัยที่ว่านั้นจะ 100% ไหม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับไม่มีอ้อมค้อมหรอกนะโค้ชอ้นพูดถึงโมตาก่อนจะนำการท่าเรือลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ ACL 2 โดยไม่มีอ้อมค้อมเมื่อโค้ชอ้นพูดถึงดาวยิงชาวบราซิลที่เพิ่งแยกทางก่อนที่จะนำการท่าเรือลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ ACL 2 ในขณะนี้โดยงานนี้รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือการท่าเรือ FC พร้อมด้วยบดินทร์ผาปราปีกซ้ายกัปตันทีมยอมรับว่าเปิดบ้านพบกับเปอร์ซิบบันดุงทีมแชมป์ลีกจากอินโดนีเซียเป็นเกมที่ไม่ง่ายแต่ว่าในฐานะที่เล่นในบ้านหวังจะปิดจ็อบการันตีผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายให้ได้ทันทีศึก AFC Champions League 2 2024 โดยสิงห์เจ้าท่าเองนำเป็นจ่าฝูงของกรุ๊ปโดยขอเพียงแค่เสมอในเกมนี้จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ศึกฟุตบอล ACL 2 เป็นครั้งแรกแม้ว่าจะยังคงเหลือโปรแกรมนัดสุดท้ายบุกไปเยือนไรออนซิตี้เซเลอร์วันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งโค้ชอ้นเองนั้นกุนซือสิงห์เจ้าท่ากล่าวเลยนะว่าจริงๆแล้วเราก็เตรียมความพร้อมมาพอสมควรครับเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเกมวันพรุ่งนี้สำคัญมากเพื่อที่จะการันตีและเราจะเข้ารอบอย่างแน่นอนสำหรับเราแล้วเกมวันพรุ่งนี้เราก็ได้ดูเกมที่เปอร์ซิปเล่นและเราเองก็รู้ดีนะว่าเขามีผู้เล่นต่างชาติที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพเราก็เตรียมตัวกันมาดีในครั้งนี้พอสมควร และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Ichii Style ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ